ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Line Ranger อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Line Ranger นะครับผมเราก็ได้เข้ามาอยู่ใน ไอ ดี ใหม่เนาะที่ผมได้เข้ามาทำการเริ่มเล่นในเกม Line Ranger นะครับผมสังเกตได้เลยนะครับว่าผมเล่นเกม Line Ranger มาแค่สองวันนะครับใน ไอ ดี นี้เล่นเกม Line Ranger มาแค่สองคือสามวันนะครับปัจจุบันนี้นะครับเลเวลในเกม Line Ranger ของผม ไอ ดี นี้นะครับเล่นมาแค่สองถึงสามวันนะไม่เกินสามวันนะครับปัจจุบันนี้เลเวล Master สามสิบเจ็ดแล้วนะครับผมโอ้โหไวมากๆนะผมซึ่งผู้เล่นใหม่นะครับที่ตัดสินใจนะครับผมอยากจะดาวน์โหลดเกม Line Ranger มาเล่นนะครับขอให้คิดแล้วก็ตัดสินใจดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับเพราะว่าเกม Line Ranger ทุกวันนี้นะครับมันเล่นง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเล่นง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆนะครับดูหูเป็นแบบอย่างนะครับผมเล่น ไอ ดี ใหม่ในเกม Line Ranger มาแค่สามวันนะครับปัจจุบันนี้เลเวล Master สามสิบเจ็ดแล้วนะอ่านะครับ อ่านี่นะครับไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะครับผมที่ผมจะเข้ามาทำการพูดแล้วก็จะเข้ามาทำการสื่อนะครับผมในคลิปนี้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้คือว่าเราจะเข้ามาทำการสุ่มกาชากันดีกว่านะครับผมมานะครับสุ่มกาชากันก็เดือนนี่แหละครับก็สำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้มีอีเวนต์เนาะ collabo ใช่ไหมครับมาใหม่นะครับผมมา limited นั่นเองนะครับจากอีเวนต์เจ็ดบาทนะครับเข้ามาภายในเกม Line Ranger เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่อ่ามีเข้ามาอยู่ประมาณกี่ Ranger นะ นะครับเดือนนี้เข้ามาอยู่ประมาณห้า Ranger นะครับผมจะเจ็ดบาทนะครับมีเมลิโอดานะครับผมจะมีเอลิซาเบธนะครับนี่มีคินนะครับผมมีดิฮันเน่นะครับผมแล้วก็มีบันนั่นเองนะครับเข้ามากันเนาะในส่วนนี้นะครับก็สำหรับใครที่มี Ranger ใหม่ไว้ในทีมนะครับผมก็จะได้รับ buff นะครับอ่ากระหลอกคัดเดือนมิถุนายนเลยนะครับซึ่ง buff ก็คือ ช่วยเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ช่วยลดแร่นะครับที่ใช้เลือด Ranger นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับห้า Ranger นี้นะสำหรับใครที่มีห้า Ranger นี้อยู่นะครับอ่ะ นะครับพูดแล้วนะครับผมผมก็อยากสุ่มกาชาให้ดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมมาสุ่มกาชาต้นเดือนเนี่ยครับผมจะได้รับ Ranger ใหม่หรือเปล่านะครับนี่เราใช้ ไอ ดี ใหม่ในการสุ่มเลยนะครับผม ไอ ดี ที่ผมได้เข้ามาสอนเพื่อนๆนะครับในการทำคลิปนั่นเองนะครับซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับผมผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็น ไอ ดี ใหม่นะนะครับแล้วก็เราพยายามทำคลิปดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมย้ำอีกครั้งนึงเราจะพยายามทำคลิปดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อเป็นประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับสามารถเล่นเกม Line Ranger ก็ดีขึ้นนะครับแบบผมนะครับอ่าแบบผมนี่ผมก็อยากเป็นแบบว่าเป็นอาจารย์เป็นครูสอนเนาะในการเล่นเกม Line Ranger นะครับผมใครที่แบบเป็นมือใหม่ในการเล่นเกม Line Ranger นะครับมีอะไรสงสัยนะครับผมสามารถ add ไลน์ผมมาถามได้เลยนะ add ไลน์มาถามกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ผมนะครับไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมสามารถ add มาถามกันได้นะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเลือกเกม Line Ranger นะครับผมอะไรก็ตามครับถามกันมาได้นะครับโอเคผมมาครับ เราไม่อยากเสียเวลาเนาะมากันเลยดีกว่านะครับสามร้อย ruby นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสามร้อย ruby นะครับเราจะได้รับ Ranger อะไรหรือเปล่านะครับมาสามร้อย ruby กดเรียบร้อยแล้วครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมสุ่มกาชาแล้วนะครับจะได้รับ Ranger อะไรนะครับมาแล้วอุ้ยรอลุ้นนะหมดตอนนี้ใจผมแบบเป็นแรงมากเลยนะหัวใจเนี่ยมาแล้วครับ Ranger แรกครับผมบาวมาเมโลนั่นเองนะครับผม Ranger แรกเปิดมาเลยนะครับผมก็มากับ Ranger ขี้เกลือนะ Ranger แรกเปิดมาคือ Ranger ที่ผมว่าเกลือเลยนะครับผมในส่วนของ Ranger แรกนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเรายังเหลืออีกหก Ranger ครับผมเราไปต่อเลยนะครับปุ๊บ Ranger ที่สองนะครับได้แกะเจ้าสำราญนั่นเองนะครับผมเกลือเหมือนกันเลยครับผมโห Ranger นี้อยู่มาก็แกะยุสี่ปีห้าปีที่แล้วแล้วก็แกะเกมเปิดมาใหม่ๆเลยนะ Ranger แกะเจ้าสำราญเนี่ยครับมาทำไมเนี่ยเกลือมากนะครับคือสอน Ranger แรกผมสุ่มแล้วนะครับเกลือนะสอน Ranger แรกถือว่าเกลือเลยนะผมจากการที่เราได้เข้ามาทำการสุ่มกาชาให้ดูกันนะถือว่าเกลือนะเดี๋ยวเรามาดู Ranger ที่สามกันดีกว่านะครับว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับปุ๊บ อ้าว Ranger ที่สามดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมได้มาเป็นโคนี่นะครับผมนำมายากลไฟคือแม้ว่าจะไม่ใช่ Ranger ใหม่ประจำเดือนนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ Ranger ใหม่ประจำปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วหรือว่าสามปีที่แล้วนะแต่ก็ถือว่าเป็น Ranger ใหม่เนาะในสองปีใช่ไหมไม่ใช่สามปีที่แล้วขอไปประมาณสองปีที่แล้วหนึ่งปีที่แล้วเนาะในส่วนของ Ranger โคนี่นักมายากลไฟนะครับแต่ว่าก็เป็น Ranger ที่แบบเอามาย่อยนั่นแหละนะความสามารถก็ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราได้มาแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ถัดไปนะครับผมคือ Ranger มูนาวิคโยคินนะผม มาทำไมเนี่ยครับ Ranger มูนาวิคโยคินครับโอ้โหดีใจไหมก็ รู้สึกดีเหมือนกันนะที่เราสุ่มกาชามาแล้วก็ Ranger มูนาวิคโยคินนะแต่แค่มาแบบเป็นล่าแบบแปดดาวจะดีใจกว่านี้นะนี่แค่มาแค่แบบเจ็ดดาวเองนะครับก็ รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับเหมือนว่าความเกลือลอยผมมานะนี่ผมผมเริ่มไม่ดีใหม่นะครับสุ่มกาชาล็อตแรกนะครับผมรอบแรกนะครับ Ranger เกลือมาเลยนะ Ranger ขับไปให้ผม ได้พ่อครัวไคเกอร์ผม Ranger นี่ครับว่าเกลือไหมก็ถือว่าเข้า ข่ายเกลือนะสำหรับ Ranger นี้นะครับเข้าข่ายเกลือเลยนะครับผมในส่วนของพ่อครัวไคเกอร์ นะครับผมมานะครับก็มาทำไมเนี่ยครับพ่อครัวไคเกอร์ครับแล้วก็จบท้ายด้วย Ranger มูนะเข้าเวหานั่นเองนะครับการสุ่มกาชารอบนี้ของผมนะครับจำนวนสามร้อย ruby นะครับผมปรากฏว่าสุ่มกาชาออกมาแล้วนะครับ ได้รับมาเป็น Ranger เกลือนะ นี่ผมมาดูกันเลยนะโอ้นี่ Ranger ที่ผมได้รับทั้งหมดเลยนะโห Ranger เกลือหมดเลยครับ Ranger ใหม่ไม่มาเลยนะ Ranger กับ Ranger เนี่ยครับดูดูเลยนะครับผมสังเกตได้เลยนะครับมีแค่สอง Ranger ที่จะพอรับได้อยู่มี Ranger พ่อครัวไคเกอร์กับ Ranger โคนี่นะครับ Ranger อื่นนี่รับไม่ได้นะเกลือมากๆนะครับผมในส่วนนี้นะครับ ไหนใครแบบว่าเริ่มไปดีใหม่เรามีโอกาสได้รับ Ranger ใหม่จากการสุ่มกาชาก็ถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสมากกว่าคนปกตินะแต่ว่ามันก็มีโอกาสไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ผมมาครับเราใกล้มาแล้วนะครับผม Ranger ไหนเอาเข้าครีมได้เราก็เอาเข้าครีมก่อนช่วงนี้นะครับผมเราเข้าครีมได้ก็โอ้โหแร่ในการเลี่ยนนะครับบา Ranger นี่ใช้เยอะมากนะ แร่ในการเลี่ยนเนี่ยครับบา Ranger นี่ใช้เยอะมากเลยนะครับผมจะใช้ Ranger โคนี่เนี่ยกับพ่อโคไคเกอร์นะครับใช้ถือว่าเยอะมากนะครับ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาในส่วนของหน้าอัปเกรดแล้วเดี๋ยวเราจะลองเข้ามาเล่นให้ดูกันนะครับ คือรอบนี้นะครับเราสุ่มกาชาให้ดูแล้วคือมันถือว่าค่อนข้างเกลือได้นะ ใช่ไหมถือว่าค่อนข้างเกลือได้เลยนะครับผมในรอบนี้นะครับมาครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในสเกตหลักกันดีกว่านะครับมาสเกตที่สี่สิบเก้ากันนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราสามารถปล่อย Ranger ที่เราสุ่มได้จากกาชาได้หรือยังนะครับ แล้วก็เช่นเดิมเลยนะครับผมก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมหลังจากที่เราได้เข้ามาทำการทำคลิปนะครับเสร็จแล้วนะครับกู อี พี เลยนะครับผมอ่าเคล็ดลับในการสอนเล่นเกม Line Ranger นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ เข้ามานะครับผม ทำคลิปแจก ไอ ดี นี้กันดีกว่านะครับในช่อง YouTube เช่นเดียวกันเนาะ ไอ ดี นี้อย่างที่บอกเลยนะครับว่าเราก็ใจปั้นขึ้นมานะครับเพื่อมาสอนเพื่อนๆเล่น YouTube สอนเพื่อนๆมาเล่นเกม Line Ranger แบบมืออาชีพนะครับทันทีที่เราสอนเพื่อนๆนะครับเล่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไอ ดี นี้นะครับเราก็จะเข้ามาทำการแจกกันนะจะมีคลิปกิจกรรมแจก ไอ ดี นี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมก็รอติดตามรับชมคลิปได้นะครับว่ากิจกรรมจะมาในรูปแบบไหนนะในส่วนนี้นะครับผมอ่านี่ผมแล้วก็เข้ามาเล่นนะผมคือสุ่มกาชามาแล้ว ไอ ดี นี้นะครับจะได้ Ranger เครือนะนะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่ดวงเราไม่ค่อยมีนะครับทำให้เราเวลากดสุ่มกาชาแล้วนะครับการรับ Ranger เกลือมาซะส่วนใหญ่นะครับนี่อ่านะครับ สเกตไปนะครับผมตอนนี้นะครับมาสเกตขับไปอยู่ที่สเกตห้าสิบแล้วนะครับผมมามากระลุยกันต่อในสเกตห้าสิบเลยแล้วกันตอนนี้เวลาเหลือนะครับหลังจากที่เราสุ่มกาชาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะพาเพื่อนๆนี่แหละครับเข้ามากระลุยนะครับผมในส่วนของสเกลละซึ่งสเกลละนะครับเป็นหนึ่งสเกลที่ผมรู้สึกมาว่ามีความสำคัญมากๆนะสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะการเข้าไปผู้เล่นเก่าๆน่าจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญนะครับของการเล่นสเกลละสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับการเข้าไปผู้เล่นใหม่ผมมั่นใจครับว่าน่าจะเห็นความสำคัญเกี่ยวกับการเล่นในสเกลละเพราะว่าสเกลละนะเป็นสเกลที่ทำให้เรานะครับได้รับเลเวลด้วยได้รับเหรียญด้วยได้รับอีกหลายๆอย่างเลยนะครับซึ่งมาเล่นง่ายกว่าในสเกลพิเศษแน่นอนนะครับผมมามาเล่นง่ายกว่านะครับแล้วก็ผ่านง่ายกว่าด้วย นะครับ แล้วก็ในการผับสเกลละนะก็จะได้หน้าสมบัติเนาะสมบัติซึ่งสมบัติก็มีคุณค่านะกันแล้วสมบัตินะจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะอ่านะครับซึ่งทุกอย่างนะมีคุณค่ามากๆไม่ว่าจะเป็นสมบัตินะครับซึ่งสมบัติจะช่วยเพิ่มแร่เราแร่สูงๆให้เราเพิ่มพลังกิปันอาวุธให้ damage แรงขึ้นและอีกหลายๆอย่างเลยนะครับซึ่งถือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับในส่วนของสมบัตินะครับนี่ นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ภารกิจครับไปคือขอให้เราเข้ามาอัปเกรดอุปกรณ์เนาะมาไหนๆก็เวลาเหลือเนาะมาทำ quest พิเศษสักหน่อยแล้วกันนะครับให้เราเข้ามาอัปเกรดอุปกรณ์นะครับก็เลือกอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งนะครับแล้วเราเลือกเข้ามาอัปเกรดนะสมมติผมอยากอัปเกรดอุปกรณ์นี้ นะครับก็มายัดใส่ได้เลยนะแบบนี้นะครับปุ๊บ เรียบร้อยผมถือว่าเราอัปเกรดอุปกรณ์สำเร็จแล้วนะครับอ่า อ๋อให้อัปเกรดอุปกรณ์บวกหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับมาครับเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ยัดใส่ไปเลยแล้วกันนี่ อุปกรณ์เรานะครับ ก็ยัดเข้ามาใส่ได้เลยนะครับพวกเกียร์หนึ่งดาวนะ ยัดใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กลับไปหน้าล็อบบี้นะครับผมก็ถือว่าเราอัปเกรดอุปกรณ์ก็สำเร็จแล้วอ๋อ เอาอัปเกรดอุปกรณ์ให้ไปขึ้นเลเวลหนึ่งเนาะนะก็ยัดใส่ซ้ำไปเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมก่อนนี้นะครับ มาผมไม่รู้ว่านี่ก็ขึ้นเลเวลหนึ่งไหมนี่ขึ้นเลเวลหนึ่งเรียบร้อยนะครับอัปเกรดอุปกรณ์เราก่อนนี้นะครับบวกหนึ่งเรียบร้อยนะครับทันทีที่เราอัปเกรดอุปกรณ์ให้บวกหนึ่งเรียบร้อยนะครับก็จะสามารถผ่านภารกิจได้นะครับได้เกียร์สี่ห้าดาวมานะได้มาไปบวกกากายนะครับ ภารกิจถัดไปคือรวบรวมสมบัตินะครับผมสวนสนุกแห่งความมืดให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่อ่าก่อนนี้ก็คือเราครบแล้วนะครับเพราะเราผ่าน stage ไปเรียบร้อยนะครับก็ย้อนกลับไปได้เลยนะครับกับสำหรับใครที่ยังไม่ผ่าน stage นะครับก็ขอให้ไปไล่ผ่าน stage ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมารับภารกิจนะครับแล้วก็เราสามารถรับได้ต่ออีกนะครับผมอีกหนึ่งร้อย ruby ครับผม quest บนนั้นนะครับตอนนี้เราทำ quest พิเศษครบสิบเอ็ดครั้งนะครับผมรับไปอีกหนึ่งร้อย ruby นะครับรวมทั้งหมดตอนนี้นะครับผมได้รับ ruby มาจากการทำภารกิจ quest พิเศษมือใหม่นะครับ มาทั้งหมดสองร้อย ruby นะอ่านะครับซึ่งผู้เล่นใหม่นะครับที่จะดาวน์โหลดเกม Line Rangers มาเล่นนะครับถ้าหากทำภารกิจครบทุกภารกิจนะครับคุณจะได้รับ ruby ฟรีๆเลยนะครับผมจำนวนห้าร้อย ruby นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่เพิ่งจะดาวน์โหลดเกม Line Rangers มาใหม่ๆนะครับผมมาสำหรับใครที่เพิ่งจะดาวน์โหลดเกม Line Rangers มาใหม่ก็สามารถเข้ามาทำ quest พิเศษได้นะครับหลังจากที่ทำ quest พิเศษครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณก็จะได้รับ ruby ฟรีๆนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณจะได้รับ ruby ฟรีๆเลยนะครับผมจากการสุ่มกาชานะครับอ่านะครับให้คุณไปสุ่มกาชาได้ขอไปผมให้คุณรับ ruby ฟรีนะจาก quest พิเศษนะครับไปสุ่มกาชาได้นะครับนี่ นะครับซึ่งคุณจะได้รับสูงสุดนะครับคือประมาณ ห้าร้อย ruby เลยนะครับอ่าถือว่าสุดยอดมากๆเลยไหมครับมีภารกิจให้เราทำเนาะในส่วนนี้ก็เข้ามาทำกันได้นะครับนี่อ่าสุดยอดมากๆเนาะในส่วนนี้นะครับผมก็ช่วยกันเนาะมา โหลดเกม Line Rangers มาเล่นกันนะครับเดี๋ยวได้มาช่วยกันทำภารกิจกันได้นะครับผมอ่าหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวได้รับ ruby นะครับขับครบห้าภารกิจนะครับเดี๋ยวได้รับหนึ่งร้อย ruby นะครับต่อห้าภารกิจคุณครับซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมอ่ะ นะครับผมก็ไปว่านะครับค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วเรานะครับผมก็ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมกับว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมเปานะครับผม TWS ก็ จะก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆกันละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปไปกับเพื่อนๆสวัสดีครับ